มันจะมีเพื่อนคนหนึ่ง แกดูดิเราวาดสวยปาได้ตั้ง5 คะแนน เฮ้ย ดูเราก่อน เราไม่เคยได้เยอะขนาดนี้เลย ได้6 เต็ม 10เฮ้ยเก่งว่ะแม่ต้องภูมิใจในตัวเราแน่ๆดีใจด้วยนะแก ของฉัน แกต้องไม่เชื่อแน่ๆ7 เต็ม 10เยอะที่สุดในชีวิต แม่ต้องซื้อ iPhone 20 ให้แน่ๆ
Huh? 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 Huh?
เฮ้ย เฮ้ย แก เป็นไรอะแกก็ไปถามดิ เฮ้ยไม่เอา แกก็ไปถามดิ แก ไม่เป็นไรนะคราวหน้าเอาใหม่ แกไม่เข้าใจหรอก ของเรามันแย่มาก แกทำดีที่สุดแล้วนะเว้ย คราวหน้ามาฝึกวาดด้วยกันก็ได้นะ เราได้10 เต็ม 10แต่มันไม่สวยเลยแกดูดิ
Huh? Huh? Huh?
เรามันไม่เก่งเหมือนพวกแกหรอก นี่มันชมหรือมันด่าเราวะเนี่ย
มึงบ้าหรือเปล่า เสียเวลาทำมาหากิน